สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับ ดวงดีของคุณนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เอ้ย สิบสอง นะครับ ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ หลังไลฟ์เนี่ยนะครับ สิบสอง ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงดีของคนเกิดวันอาทิตย์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ดวงดีของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คือไพ่ใบนี้นะคะ keywords ของไพ่ใบนี้ก็คือเอ่อการใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานร่าเริงไปตามที่หัวใจเรียกร้องโดยมีภาระให้น้อยที่สุดนะคะ ดังนั้นในเอ่ออาทิตย์ช่วง สิบสองถึงสิบแปด เนี่ยก็อาจจะหมายความว่าเอ่อให้คุณถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยให้ปล่อยวางภาระนั้นไว้นะคะ เบื้องหลังแล้วก็พยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะให้ใช้ชีวิตอย่างสดใสร่าเริงนะคะ อย่าคิดอะไรมากมาย อะไรที่อยากทำในช่วงนี้ตามใจตัวเอง ถ้าจะเป็นการให้รางวัลตัวเองก็ทำไปนะคะ อาจจะหมายถึงให้อย่าง อย่างน้อยก็คืออาจจะแค่แต่งตัวให้รู้สึกว่ามีสีสันแหวกแนวจากที่ผ่านมาไม่เคยใส่เลย
อืม
เคยใส่แต่เสื้อดำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองอาทิตย์นี้นะคะ
<laughs>
ใส่สีสันนะคะ มีแบบพวกลายดอกไม้ลายการ์ตูนตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่งตัวนำสมัยแฟชั่นอะไรบ้าง บางทีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นนะคะ เห็นไพ่ใบนี้แล้วก็ยังนึกถึงว่าเออบางทีการออกมาหน้าบ้านไม่ต้องไปไหนไกลนะคะ ช่วงนี้โควิดเยอะ ออกมาหน้าบ้านมาออกกำลังกายลำไทกงไทเก๊ก หรือเดินไปเดินมาอะไรเงี้ย ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสดชื่น คือไปรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ คุณก็จะโชคดีจากสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ หรือมันอาจจะหมายถึงคุณอาจจะได้เริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆ หากในอาทิตย์นี้คุณรอที่จะได้รับการเรียกตัวให้กลับไปทำงาน หลังจากที่อาจจะว่างงานมานาน
อืม
มันหมายถึงว่าคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ในเอ่อ นอกจากนี้อาจจะหมายถึงเอ่ออาจจะมีเด็กๆนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเอ่อเป็นเจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีเด็กๆที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็เป็นเด็กน่ารักมีเสน่ห์เข้ามาแล้วมาทำให้คุณรู้สึกเออเด็กคนนี้น่ารักมีเสน่ห์มากเหมาะกับการทำงานต้อนรับให้ต้อนรับขับสู้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย เด็กพวกนี้ก็อาจจะนำโชคทำให้เอ่อลูกค้ามีมากขึ้นก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ทำงานขายของเกี่ยวกับของเด็กๆ ขายของให้เด็กนะคะ หรือขายเสื้อผ้าที่มีสีสันทันสมัยแต่อย่าสต็อกนะคะ พวกนี้นะคะในอาทิตย์นี้คุณจะได้โชคดีจากเรื่องเหล่านี้ค่ะ
ครับ ก็เป็นถือว่าเป็นดวงดีของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์นี้
ค่ะ
การไปท่องเที่ยวก็ได้นะคุณกันเนาะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเป็นสัปดาห์ที่คุณเหมาะกับการออกไปหลังจากที่จับเจ่าอยู่บ้าน หรือพยายามล็อกดาวน์ล็อกตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับ การออกไปท่องเที่ยวบ้างนะครับ สัปดาห์นี้บอกว่าเฮงกับคุณนะครับ งั้นแต่ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตัวเลขมันก็ยังไม่น่าไว้วางใจเนาะ ยังไงก็มาตรการการป้องกันตัวก็ต้องพยายามรัดกุมเข้าไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสัปดาห์นี้คนวันอาทิตย์อยากเที่ยวเที่ยวเลยครับ ดีนะ
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็อย่างที่คุณกันบอกนะ แต่งตัวให้ดูสดใสร่าเริงนะครับ แล้วก็พวกเด็กๆบริวารอะไรทั้งหลายเนี่ยนำเรื่องดีๆมากับคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ดีนะครับ ขายของแฟชั่นแฟชั่นดีนะ เออ อย่างที่คุณกันว่าไป เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแล้วสัปดาห์นี้สิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังสักหน่อยนะครับ หรือดวงร้ายของคนเกิดวันอาทิตย์เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ อืม นะครับ สิ่งแรกที่จะต้องบอกนะครับก็คือ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเรื่องดี อ้าว มันมีเสียงแทรกเข้ามา คุณกันเปิดเช็คใช่ไหม
ปิดค่ะ ปิด ปิดแล้วค่ะ <chuckles>
<chuckles> โอเค ไม่เป็นไรครับดีครับ
โทษทีค่ะ
ช่วยกันเช็คว่าเสียง
<chuckles>
มีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็โดย โดยเมื่อกี้พูดไปนะว่าดวงดีของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย การไปท่องเที่ยวดีนะ แต่ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนด้วยว่าไปไหนมาไหนก็ต้องระวังนะ เออ ก็เหมือนคงจะคล้ายๆที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เที่ยวดี ก็อาจจะทำให้คุณมีความสุข หรือกระปรี้กระเปร่าขึ้น หรือสดใสขึ้น ร่าเริงขึ้น ทำให้ <tsk> มันมีชีวิตชีวา แล้วก็อาจจะทำให้สร้างแรงบันดาลใจ หรือมีอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ไพ่ยังเตือนอีกว่าการไปท่องเที่ยวหรือการเคลื่อนที่ไปที่ต่างๆ โยกย้ายไปต่างมาต่างๆเนี่ยนะครับ มีเรื่องที่ต้องระวังนะครับ นั่นคงแปลว่าไปไหนไปได้ดี แต่ต้องระวังให้มากๆนะครับ อาจจะต้องตรวจตาเรื่องของยานพาหนะที่คุณใช้นะครับ สัปดาห์นี้ถ้าจะไปไหนนะครับ รถอาจจะจอดอยู่นาน คุณลองตรวจเช็คสักหน่อย เรื่องน้ำ เรื่องอะไรต่างๆ แบตเตอรี่มีเรียบร้อยไหม ยางเยิง เติมลมเรียบร้อยหรือยัง อันนั้นคือข้อหนึ่งนะครับ ที่ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าสัปดาห์นี้อาจจะต้องระวังเรื่องพวกนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่สองนะครับ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าอะไร คุณมีแววที่มีแนวโน้มที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ค่อนข้างดีจากไพ่ดวงดีของคุณนะครับ แต่ดวงร้ายก็ขึ้นมาเตือนว่าสิ่งที่มันจะมีความเปลี่ยนแปลงนะ ถ้ามันไม่ใช่การเริ่มต้นนะ แต่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเช่นยกตัวอย่าง เอ่อ การย้ายบ้าน การย้ายที่ทำงานนะครับ อะไรเหล่านี้นะครับ หรือการที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนะครับ อาจจะต้องระมัดระวัง อาจจะไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นนะครับ สมมุติว่าคุณคิดว่าจะย้ายบ้านย้ายงาน สัปดาห์นี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ ถ้าเลื่อนได้เลื่อนไปก่อน แต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังแล้วกันว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคขึ้นมา ที่คุณจะต้องเตรียมใจหรือเตรียมตัว ที่จะแก้ไขมันให้ดีนะครับ นี่ก็คือเรื่องที่สองที่เกี่ยวข้องนะครับ อาจจะหมายถึงถ้าเรื่องของสุขภาพก็อาจจะต้องระวังเรื่องของ เอ่อ ระบบพวกปลายประสาทอะไรทั้งหลายนะครับ หรือพวกประเภทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการยืนนะครับ เท้าเท้านะครับ อาจจะการทรงตัวที่ไม่ค่อยดีนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณบังเอิญจะต้องไปเจอสถานที่ที่มันเปียกแฉะอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าคุณเจอเรื่องพวกนี้หรือเปล่านะครับ มันมีโอกาสที่มีสุขปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับเท้านะครับ เท้าเย็นเกินไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้สร้างปัญหาเรื่องของ เอ่อ อาจจะเป็นหวัดหรือเป็นสุขภาพที่ไม่ค่อยดี ภูมิแพ้อะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ทั้งนั้นก็มีเรื่อง สาม อย่างที่ ที่ผมเตือนเป็นหลักๆแล้วกันนะครับ คือการเดินทางนะครับ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเทรด การแลกเปลี่ยนไปมาอะไรเงี้ยนะครับ สัปดาห์นี้ ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าต้องระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษนะครับ อาจจะมีปัญหาหรือมี เอ่อ ความเผลอไผลเลินเล่ออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณผิดพลาดได้นะครับ งั้นถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ก็ระวังด้วยนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องระวังนะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพอย่างที่พูดไปนะครับ ระวังเท้าเย็นนะครับ กลางคืนนะครับ ถ้าเกิดรู้สึก คุณมีปัญหานี้อยู่แล้วนะครับ ลองสวมถุงเท้าหรือทำ ทำให้เท้าอุ่นนะ ห่มผ้าที่ปลายเท้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ที่มันจะลุกลามต่อมานะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์นี้เตรียมรับพรไปเลยนะครับ อื้อหือ เป็นพรที่ดีมากๆเลยนะครับ ไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ
อืม
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ มีแต่ความสดชื่นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เรื่องของภายในครอบครัวนะ เป็น มี มีความสุขกับครอบครัว เป็นอาทิตย์ที่ มีความอบอุ่น มีความสดใส มีความร่าเริงนะครับ แล้วก็อาจจะหมายถึงครอบครัวในที่ทำงานก็ได้นะครับ หมายความว่าในองค์กรของคุณนั่นเองนะครับ ถ้าทำงานอยู่ในองค์กรก็ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีนะครับ มีความสำเร็จนะครับ แล้วเมื่อกี้ไพ่ดวงดีบอกว่ามี มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเด็กๆนะครับ ไม่แน่นะครับ บางคนอาจจะ เฮงนะครับ อาจสิ่งที่รอคอยมานานนะ ก็อาจจะ
<chuckles>
มีลูก นะครับ หรือได้สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านนะครับ ไพ่ก็อวยพรให้ขอให้ประสบความสำเร็จ ถ้ามีลูกจริงๆก็ขอเป็นลูกที่ดี แล้วก็นำ นำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ ก็ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คนเกิดวันอาทิตย์มีความสุขและโชคดีนะครับ